ก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JI นะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเผ่าอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอาฟินิกซ์มาก่อนแล้วกันนะ
Like a fox!
ฟินิกซ์มันมาใช่ไหมเดี๋ยวหา โอเค
Only you can prevent glade fires. Catch me if you can! I am the voice of the voiceless.
น่าจะสู้ได้นะครับ
Only you can prevent glade fires.
2ตัว นะ ได้สมุดเขียวมา โอเค
How may I
ฮายา เตะ
I am the Ghost Walker.
ปั๊บปั๊บ
Only you.
I am the Ghost Walker. As swift as the wind,
เราก็มี carry 2แล้วตอนนี้
as gentle as the forest.
เอาให้ ฮายาเตะแล้วกันครับ
Only you can prevent glade fires.
แต่เราไม่มี2ดาวแหละ มีแค่ตัวจะขึ้น แต่ไม่มี ไหวปะเนี่ย อุ้ย ไหวเฉยเลย ได้อยู่ได้อยู่ อันเนี้ย2ดาวมาแล้ว น่าจะสบายฮะ มี2ดาวแล้วตอนนี้ ผมว่าผมจะเล่น6บีแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาตัวไหนคอมโบดี ก็อยากได้เซนนะ
Only you can prevent glade fires.
โอเค สวย โอ้โห โดนนกอีก ไหวไหมเนี่ย โอ้โห เกือบแตก เราไม่ได้อันตีด้วยเมื่อกี้ ถ้าได้อันตีนะ สบาย ไม่ซื้อแล้ว เดี๋ยว รีบให้มันไอ้นี่ไปก่อน เพราะเงินเรา30 บาทแล้ว
Only you can prevent glade fires.
น่าจะสู้ได้ชิวๆอยู่มั้ง หรือเปล่า โอเค ถือว่าไปได้ดีครับรอบนี้ เนี่ย โอเค
Time for work.
อยากได้เซเนียลอะเซเนียลแล้วก็ยอน เอาไว้มาใบมานะ มารู้ในเทมรอบนี้เราจะได้ขอสมุด โอ้โห สมุดเขียวแหละ งั้นผมเอาฟินิกซ์ขึ้นบนแล้วกันนะ4บีดเหรอ ก็น่าจะได้อยู่ครับแบบนี้ แต่เราไม่มีใบนะ อย่าเพิ่งแพ้ก็พอ อุ๊ย ไม่เป็นไร เขามียอนแค่นี้เอง
The fragrance of romance is truly intoxicating.
ตายซะยอน นี่ เรียบร้อย นี่ดีกว่า ดับคีย์ลั่น ขอยอนมาให้ผมหน่อยได้ไหม วิลล่าเหรอ
Through with games. I'm through with games. Can you handle this?
ไม่รู้จะจัดไงดีนะ แต่ขออย่างเดียวอย่าเพิ่งแพ้นะ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
ปล่อยนกไป ชิ่งชิ่ง เออ นั่นแหละ สวย มาดิครับ ก็มาดิครับ นี่ยอนมาละ อุ้ย เซเนียลก็มา มันก็ลงไม่ได้อยู่ดี มันก็ขาดเนาะ
The sun shall vanquish darkness.
เลเวล6เราขาด4บาทก็จะได้นะ นอร์แมนเหรอ สวย ถือว่ารอบนี้เรามีดวงฮะ
The sun shall vanquish.
มันต้องแบบนี้
Shall vanquish darkness.
นั่นแหละ อย่าให้หมึกมันได้ skill โห มีนี่ด้วยเหรอ สมุดเผาด้วยเหรอ โอ้ย โอ้ย นั่นแหละ แรงอยู่เนี่ย เซลฟิล่า เทล โอเค
Magic, the universe unfolds around me.
มีเทลมาละ เทลขึ้นดีป่าวะ มายอนไม่ยอม2ดาวให้เราเลยเนี่ย เฮ้ย ดาซี่ ลืมดาซี่ไปเลยฮะ
The universe unfolds around me.
ย้อนเหลือ10ตัวนะตอนนี้ โอเค เอาให้ เซเนียล คิวกอส
Crashing waves and blood splash.
เพต้า
Such a precious, delicate little thing.
I will see.
The sun.
I will.
As swift as the wind, as gentle as the
เอาเทลลงดีปะ
I will see my destiny to the end.
เลเวล7
Walker.
อันตีไป อันตีไปอีก เอ้ยแพ้ไปเนี่ย โอ้โห เบื่อจังหมึกเนี่ย เบื่อมากเลย เฮ้ยนั่นแหละสวย เกือบไปละ เกือบแพ้ไปแล้ว เชียว แต่เรายังไม่มีของตีไวเลยนะ ได้อยู่เซเนียล
I'm not going to hurt you much.
ให้เซเนียลแล้ว
I'm not going to hurt you.
ปาบปาบ เกินไปถึกอะ สวย นั่นแหละ มีกันเวทสีเขียวอีกอันนะสบายมาก ทุกคนช่วยผมดูดาซี่ด้วยนะครับ
How may I help you?
รู้สึกว่าดาซี่หาย
My vigil shall never be broken.
ขาดหมึกใช่ปะ
As swift as the wind, as gentle as the forest.
1 2 3 4หมึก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 
My vigil shall never be broken.
สวยเพื่อน นั่นแหละ มาเด CBC อะไรอะ มันไม่ใช่แครี่เหรอ ไม่ชื่อมันเปลี่ยนวะ ไม่มีอะไรให้ซื้อเลย แต่สะสมเทนไว้ก่อนวะเผื่อเอามาเล่น
Tis time for Of strength.
เจออันดับ2ทุกคนคิดว่าผมจะรอดปะ จะรอดกับจากน้ำมือพวกเขาไหม โอ้โห มี เผาเลือด เกลียดมากเลยเผาเลือดแล้วแบบเซเนียล skill ไม่เข้าอ่ะ ไอฮิลไม่ขึ้น เดี๋ยวไปเช็คประชากรหมึกแป๊บ ใครมีหมึกวะ เหลือ9ตัวครับ
How may I help you?
ย้อนเหลือ13ไม่ยอมขึ้น2ดาวให้เรา ต้องเอ้ยโอ้โหดาซี่มา
Darkness is forever.
The door to another dimension opens. Now!
ขึ้น2ดาวสักทีเถอะ
My vigil shall never be broken.
จริงๆว่าเราขาดลงแทนนี่ได้นะ50% ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ โจมตีซ้ำอ่ะ เหมือนแบบยิงไปทีนึงถ้าติดมาก็ยิงไป2ทีกับ2ที 2ทีต่อ1ครั้งนะครับ ก็ต้องใช้แล้วแหละ
Victory means truth. My vigil shall never be broken. 'Tis time for feats of strength.
มันต้องใช้แล้วแหละครับจังหวะนี้ อย่าติดใบอย่าติดใบ นี่ฮะก็มาดิครับ ต้องมีทอยปะ บีดเหรอ บีดก็ได้ <laughs> 5ละ 1 2 3 4 5 5แล้วใช่ไหม เหลืออีกตัวหนึ่งก็เป็น6สวยเพื่อน สวย สวย เราไม่ต้องแบบ เฮ้ย แต่เราก็ต้องการหมึกอะ เหลือ9ตัวทำไมไม่ยอมออกวะ
How may I help
กบเราก็ไม่ต้องใช้ไง ถ้าเราได้หมึก เอ๊ะ มาละ มาเลี้ยว มาเลี้ยว อื้อหือ สุดๆ
Only the strong shall survive.
ก็มาดิครับ เอาฝั่งไหนเดี๋ยวฝั่งนี้ปะ เทล เทล เทล
Help you?
มาดิ มาดิ เซเนียลสวย ขังไป ออกมาก็แบบไม่มีอันติให้กันละ เอ้ย ยังมีอยู่เหรอ นึกว่าไม่มี ทำไมไม่ขึ้น2ดาวสักทีเนี่ย 2ดาวละ ลิเลน่า
Don't worry,
เอามาไว้ ก่อน
I won't bite. I won't bite.
เราจะคอมโบไหนดีอะ carry ไหม carry มีตัวอะไรวะ อ๋อ เพราะมันก็คงต้องเป็น carry แหละ
You don't worry, I won't bite.
แต่อยู่ที่ว่าจะเป็น carry ตัวไหน อุ๊ย มาวะ
This is the
ปั๊บ
Water is the... Go on, amuse me. Catch me if you can. I will...
ชิบหาย
Go on, amuse me.
<laughs> จัดผิดอัพ เอาให้ยอนไป
Light is fleeting. Darkness is forever.
How may I help you?
ไฮยาเตะไม่เอาอ่ะ อันนี้ให้เซเนียล อีกแล้วเหรอ ให้หมึกก็ได้ ตัวอะไรเดี๋ยว สวยยอน ดีมากยอน ยอนยิงมันไป เซเนียลไปไหนวะ อ้าว เซเนียลตาย เรียบร้อย แครี่ เป็นโอบปะ สวย ให้หมึกเลย แล้วเอาสมุดเขียวของหมึกไปให้ อ๋อ รู้ละ ให้ใคร ให้เซเนียลฮะ เซเนียลปุ๊บ เรานี่มาให้ นี่ โปเช โปเช ผมจะซื้อกบทำไมวะ ผมก็6บิตแล้วนี่วะ ซื้อเทนแม่งเลย เทนไม่ต้องละ เทล
Unfolds around you.
เอ้ย อย่าบอกนะว่าแพ้ ไม่แพ้สิ ดู damage ดิ 20,000 ฮะ สุดยอดจริงๆ ชิบหายแล้ว ซื้อไม่ได้ด้วย อ๋อ ก็นึกว่าทำไมมันซื้อไม่ได้ ช่องเต็มนี่เอง คิดว่ามันบั๊กไม่ได้
I'm crazy, like a fox.
I am the Ghost Walker.
ต้องเลือกสักทาง โอ้ย รวย จะ3ดาวแล้วทุกคน
Aim. Fire. The universe unfolds around me.
เซเนียว
The universe unfolds. The universe unfolds around me.
1-1 ว่ะ สวยเพื่อน นั่นแหละสุดยอด มา จะ3ดาวกันละ มานี่ มานี่ มารวมตัวนี่ <laughs> เลือดร้อยยัง เรายังเลือดร้อยอยู่เลย โอ้ย ตอนแรกจะเอา4แครี่ ไม่ต้องละ เอาเนี่ยแหละ เฮ้ย หมึกว่ะ ต้องขายครับ รอตาหน้าก่อน เราชนะกี่รอบเต็มเนี่ย 19 รอบใช่ไหม หรือว่าเราจะล่อให้มันตีฝั่งซ้ายแล้วให้ยอนยิง ก็ได้นะ น่าจะ3ดาวแล้วมั้งรอบนี้ ไอเทมอะไร โอ้โห เผาเลือด เผาเลือดก็ได้ อันนี้ก็ให้หมึกไป เราไปขึ้น3ดาวกันเถอะ ทุกคน ปั๊ม ซื้อ ก่อน
The door to another.
I.
Crashing waves and blood splatter.
ซื้อก่อน
I can bench press 40 gold bars.
เทล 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 โอ้โห เทลไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ย แต่จริงๆ
I can bench press 40 gold bars.
ปาบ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  โอ้โห ชนะเลยครับ ดู damage โอ้โห 20,000 เทลไม่ยอมขึ้น3ดาวให้ผมอะ ขึ้นปะ โอ้โห หมึก หมึก <laughs> เรียบร้อย ชนะทั้งหมด 20 รอบ เป๊ะ เลือดเต็ม100พอดี โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเล่นเผ่าอะไรก็รอติดตามกันรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย